สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับ บวกรอบ วี ไอ พี นะครับก็คืออย่างที่บอกนะครับผมเริ่มตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับก็คือผมแยกรอบปกติแล้วก็ วี ไอ พี ให้พี่ๆสมาชิกนะครับก็ถือว่าปังนะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ถือว่าปังมากๆเลยนะครับเพราะว่าแตกสามตัวด้วยนะครับมาทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ เมื่อวานนี้รอบเช้านะครับของเรานะครับมาดูก่อนนะครับพี่ๆ ในรอบเช้าของเรานะครับผลที่ออกนะครับ ผลที่ออกรอบ วี ไอ พี ก่อนเนาะนะครับเมื่อวานนี้ผม ผมสลับผิดนะครับก็คือเมื่อวานนี้พี่ๆ เอฟ ซี งงกันนะครับก็คือว่า ถ้าปกติแล้วเราต้องเอารอบ วี ไอ พี ขึ้นข้างบนนะครับเมื่อวานนี้ผมเอารอบปกติขึ้นข้างบนเนาะเดี๋ยววันนี้จะปรับปรุงแก้ไขนะครับพี่ๆก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอสรุปในรอบ วี ไอ พี นะครับข้างล่างนะครับก็คือผลที่ออกห้าห้าหนึ่ง นะครับกับ สี่สี่ เนาะของเราในตัวประกบคู่ไม่มีแต่ว่าตัวเด่นนั้นมาตรงๆเลยนะครับ ห้าหนึ่งนะครับพี่ๆนะครับใครเอาห้าไปวิ่งหรือไปรูดเนี่ยก็เด้งๆเลยนะครับในรอบนี้ ส่วนในรอบปกตินะครับผมให้วิ่งแปดรูดสามไปนะครับสามไม่มานะครับสามไม่มานะครับพี่ๆก็ใครวิ่งรูดนะครับที่แปดนะครับเข้าไปที่ห้าแปดเนาะตัวเจาะไม่มีนะครับผม เนาะตัวเจาะไม่มีนะครับนี่เลยรอบเช้าอันนี้รอบเช้านะครับพี่ๆส่วนแนวทางในรอบบ่ายนะครับรอบบ่ายของเราเนี่ยถือว่าเป็นพระเอกเลยนะครับเพราะว่าแตกสามตัวนะครับพี่ๆถือว่าแตกสามตัวนะครับ ในรอบปกติบ่ายนะครับผมให้วิ่งศูนย์รูดแปดไปนะครับศูนย์ไม่มานะครับแต่ว่าแปดนะครับ ใครวิ่งที่แปดเนาะผลที่ออกหกเจ็ดแปดสามห้านะครับพี่ของเรานะครับใครวิ่งรูดที่แปดเข้าไปที่แปดเจ็ดเจ็ดแปดนะครับแล้วก็พระเอกของเรานี่เลย หกแปดเจ็ดนะครับดีไม่ไม่สามตัวตรงนะครับพี่ๆเนาะก็มีหลายท่านที่มีโชคก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผม ส่วนรอบ วี ไอ พี ผมให้วิ่งเจ็ดรูดสามไปนะครับผลที่ออกนะครับสี่เจ็ดสามเก้าสามนะครับ วี ไอ พี รอบบ่ายเนี่ยเด้งบนเด้งล่างนะครับพี่ๆแล้วก็ดีไม่แตกสามตัวด้วยนะครับดีไม่แตกสามตัวด้วยนะครับพี่ๆนี่ครับผมดูก็คือผมยืนพื้นเลยเจ็ดกับสามเนาะนะครับ ใครวิ่งรูดที่สามนะครับพี่ๆเข้าไปที่เจ็ดสามเนาะถ้าเกิดจับคู่ตัวเด่นก็ตรงๆเลยเจ็ดสามนะครับ ส่วนในเลขล่างเก้าสามนะครับใครวิ่งรูดที่สามนะครับเข้าไปที่สามเก้าเก้าสามนะครับถือว่า ปังมากๆนะครับพี่ๆแนวทางหุ้นนิเคอิเนาะ ส่วนแนวทางของวันที่เจ็ดนะครับก่อนไปรับชมนะครับผมขอฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบตัวเลขนะครับแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆเนาะ ในรอบเช้า วี ไอ พี ของเรานะครับผมได้ ผมได้เลขวิ่งนะครับเลขวิ่งไปที่ศูนย์นะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลขหกนะครับผม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า หกหนึ่ง หกสี่ หกห้านะครับ สามตัวนะครับสามตัวผมให้ไปที่หกศูนย์หนึ่งแล้วก็ ศูนย์หกห้านะครับอันนี้ในรอบ วี ไอ พี นะครับพี่ๆรอบเช้าเนาะ ก็คือแยกไว้ให้เลยนะครับ หกห้านะครับหกหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนในรอบปกตินะครับรอบปกติผมได้นะครับตัวเด่นผมให้วิ่งไปที่ เลขเจ็ดนะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลขเก้านะครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดแปด เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าแปดนะครับผม สามตัวนะครับพี่ๆสามตัว เก้าเจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้าแปดนะครับ เมื่อวานนี้รอบบ่ายเลขเรียงเนาะวันนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับในรอบเช้านะครับผม เจ็ดศูนย์นะครับเก้าแปด เก้าสอง ก็จะประมาณนี้นะครับแนวทางในรอบเช้านะครับพี่ๆ ใครชื่นชอบนะครับลองแคปหน้าจอไว้เลยนะครับแคปหน้าจอไว้เลย อันนี้ในรอบเช้านะครับ ส่วนแนวทางนะครับในรอบบ่าย นะครับในรอบบ่ายนี้ผมจะเอาปกติไว้ข้างบนนะครับเนาะก็ตามตามเวลาผลที่ออกเลยนะครับพี่ๆปกติในรอบบ่ายนะครับผมได้เลขพี่น้องนะครับก็คือผมให้วิ่งไปที่สี่นะครับ รูดไปที่ สามนะครับผม สี่ศูนย์ สี่เจ็ด สี่แปด สามศูนย์ สามเจ็ด สามแปดนะครับผม ส่วนสามตัวนะครับผมให้ไปที่สามสี่ศูนย์ สี่สามแปดนะครับ ตัวเน้นก็จะเป็นในที่สี่ศูนย์นะครับ สามแปด สามศูนย์นะครับผม นี้รอบบ่ายปกตินะครับ ส่วนในรอบบ่าย วี ไอ พี นะครับรอบบ่าย วี ไอ พี ผมได้นะครับตัววิ่งได้ให้ไปที่สองนะครับ ตัวรูดให้ไปที่เลขแปด สองสาม สองเจ็ด สองเก้า แปดสาม แปดเจ็ด แปดเก้านะครับผม สามตัวให้ไปที่ แปดสองสาม สองแปดเจ็ด นะครับผม แปดเจ็ดนะครับแล้วก็สองสามนะครับ แปดเก้านะครับผมเนาะก็ จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอินะครับเช้าบ่ายนะครับก็ แคปหน้าจอไปเลยนะครับอันนี้ในรอบบ่ายนะครับพี่ๆ อันนี้ในรอบบ่ายนะครับ ส่วนในรอบเช้านะครับผมฝั่งนี้อันนี้รอบเช้าเนาะ นี่เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับพี่ๆสมาชิกนะครับท่านใดที่ได้แนวทางตัวเด่นจากผมหรือว่าจากอาจารย์ท่านอื่นนะครับไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับก็จะเจอบ้านโชคอนันต์เก้าเก้าเก้านะครับบ้านนี้นะครับเข้าไปแล้วดวงเฮงดวงปังนะครับพี่ๆก่อนออกไปฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับขอให้พี่ๆโชคดีทุกท่านนะครับวันนี้กราบสวัสดีครับ